สวัสดีครับผมครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะมาเบิ่ง ไอ้ 5055E นะครับผม อีเป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่ ก็บ่ค่อยได้รีวิวรถใหญ่นะครับผมส่วนมากจะเป็นรถน้อยหลายกว่านะครับผม ครับมื้อนี้เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับผมว่างๆนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง5055E นะครับผม เป็นรถอีกรุ่นหนึงนะครับผมที่นิยมกัน ในตอนนี้นะครับผมก็ มันเป็นรถขนาดที่แบบบ่ได้ใหญ่แรงนะครับผมเป็นซีรีส์ขนาด ก็บ่แม่นก็ครึ่งไอ้กึ่งกลางกึ่งใหญ่นะครับผมกึ่ง หน้ากึ่งไร่นะครับผมเฮ็ดนาก็เฮ็ดได้อยู่ดอกนะครับ แต่ก็ คือว่านะครับผมนาล่มก็ ต้องล่มเป็นธรรมดานะครับผม ตัวนี้เป็น 5055E นะครับผมเป็น ขนาดไอ้55แรงนะครับผม นะครับเป็นเครื่อง3สูบนะครับผม บ่มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็น ยางใหญ่นะครับผมล้อหน้าใหญ่นะครับ ที่เปลี่ยนมาจากไอ้รุ่นเก่านะครับยางก็ขนาด12-4 24นะครับผมมีขนาดซ้ำกันนะครับผมกับล้อของ76นะครับ7690ไอ้ เดี๋ยวนะครับผม76นะครับ ก็ ใส่ยางใส่เดียวกันนะครับผมแต่เป็นคนละแบบนะครับยางคนละแบบ ตัวนี้เป็นยางของBKT นะครับผม นะครับ ก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม ยางหน้านะครับ เรื่องดันเรื่องนี้บ่มีปัญหาเลยนะครับผม ดันดีนะครับเพราะว่าล้อฟรีก็สิทดลงมาแหน่นะครับสิบ่ค่อยฟรีนะครับเพราะว่ามันมีขนาดยางใหญ่นะครับผมไปดีนะครับรุ่นนี้ นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งรอบ รอบตัวรถนะครับผมตัวนี้ยังบ่ได้ใส่เบสนะครับผม <coughs> ถ้าลูกค้าสั่งจองก็แถมนะครับผมแถมเบสไปเลยนะครับ เบสกองล้อนะครับ ผมส่วนหลังนะครับมีเฟืองวิดีโอนะครับผม ก็ คล้ายๆกับ ตัว50แรงของเราเลยนะครับผม นะครับ รูปลักษณ์ก็โอ้สวยงามนะครับยางใหญ่ สู่งานไฮ่งานหนักๆนะครับผมดันดินจังซี่ดันป่าภูไม้ได้เบิดนะครับ เป็นรถ3สูบนะครับผม เดี๋ยวผมมีข่าวมาแจ้ง FC หลายๆคนนะครับ คือ บางทีผมอาจจะเปลี่ยนช่องใหม่นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับถ้าผมเปลี่ยนช่องนะครับก็คือ ผมก็ฝากให้ FC ทุกคนนะครับผมไปติดตามช่องใหม่นำแหน่นะครับผมแต่ตอนนี้ยังบ่รู้นะครับว่าสิเป็นช่องใดนะครับผมเดี๋ยวจะแจ้งอีกคลิปหนึ่งนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผม เพราะว่ามัน ช่องนี้มัน ผมรู้สึกว่ามันจะเปิดรายได้บ่ได้นะครับผมสร้างรายได้บ่ได้ นะครับ อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันเดี๋ยวผมต้อง เช็คข้อมูลอีกนะครับผม คือถ้ามันได้ก็คือผมก็สิบ่เปลี่ยนช่องนะครับผม นะครับ ก็ฝากพี่น้องไปติดตามให้นำแหน่นะครับผม นะครับผมตัวนี้เป็นใบมีดของ SK นะครับผม SK นะครับ ใหญ่ นะครับ นี่ไฟ daylight พร้อมนะครับแล้วก็เป็น ไอ้ LED นะครับ ไฟ LED นะครับผม ถ้าลูกค้าบ่มักหม้องกันชนนะครับเดี๋ยวติดใส่หม้อง ปลายหลังคานะครับ ผมเป็นคานเปิดนะครับผมแบบนี้นะครับเป็นคานเปิดนะครับ กันฝุ่นนะครับผมกันฝุ่น สวยนะครับผมสวยๆยางหลังกับยางหลังนี่เดี๋ยว18-430นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งของไอ้76ก่อน มันซ้ำกันบ่ ไอ้18-430นะครับ ยางเบอร์เดียวกันนะครับผม <laughs> เบอร์เดียวกันเลยนะครับยางหน้ายางหลังเบอร์เดียวกันเลยนะครับ กับ76ของเรานะครับผม สูงเติบนะครับเพียงคอผมเลย <laughs> ผมสูง172นะครับผมเพียงคอผมเลยยาง เป็นรถบ่มีเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับผมเป็นรถ3สูบที่บ่มีเทอร์โบนะครับผม เป็น ปั๊มเหลี่ยมนะครับผมปั๊มเหลี่ยม คือ50แรงเฮานะครับผม นะครับ เข็มไมล์ก็คือกันล่ะรูปร่างตัวรถคล้ายๆแบบ50นั่นล่ะแต่ว่า ก็มีรูปร่างขนาดใหญ่กว่านะครับผมก็คือตามซีรีส์ของมันนะครับผม55เดี๋ยวผมสิเว้าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมFC ถามมาบางคนเพิ่นบ่รู้นะครับก็คือ ไอ้ตู้แอร์นะครับเริ่มต้นจากที่เท่าใดนะครับ เริ่มต้นจาก55แรงนะครับผมจนฮอดรุ่นใหญ่พุ่นละนะครับผมแต่ว่ารุ่นไอ้50เฮานี่ ก็36จังซี่นะครับผมถ้าอันนี้ลูกค้ามีไปสั่งมาสั่งจองมานะครับผมก็คือก็เฮ็ดได้นะครับผมก็สั่งเฮาจากสั่งจากบริษัทเลยนะครับ ผมแต่ว่าก็ต้องท่าแหน่นะครับใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะโดนนะครับผมเราต้องสั่งล่วงหน้านะครับผม นะครับ ข้อดีข้อเสียจั่งใดอันนี้ผมก็ ยังบ่รู้นะครับผมว่าผมก็บ่เคยขับ 55นะครับเดี๋ยว ถ้าว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขับให้เบิ่งนะครับผม ก็ ส่วนตัวรถนะครับผมก็ น้ำหนัก ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบ่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็บ่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ ก็คือ เอาเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมขนาดยางนะครับ นะครับ 55นะครับผม ก็แต่ว่าเบิ่งลักษณะนี่ผมว่าในตัวบังโคลนไปหาเครื่องจั่งซี้นะครับผม ไอ้ฝากระโปรงนะครับผมว่ามัน ในลักษณะตัวเปล่าผมว่าคล้ายๆกันเลยกับ50นะครับเพียงแต่ว่า เพลานะครับพวกเพลาพวก ไอ้นี่ ก็มันก็แตกต่างกันนะครับผม หลายอย่างอยู่ดอกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผม แล้วก็ ฝากนำด้วยครับผม ก็ติดตามนำแหน่นะครับ นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมจะได้รถไถจอนเดียร์หรือว่าอยากลองสอบถามนะครับผมก็โทรมาได้นะครับผม เบอร์โทรก็080นะครับผม2829258นะครับลอง ถ้าท่านใดอยู่ไกลนะครับผม เรื่องใช้แทรกเตอร์ของเรานะครับอยู่อุบลนะครับผมอุบลราชธานีนะครับก็คือ อยู่เขตฝั่งวารินนะครับผม ถ้าเข้ามาก็มาลองขับเบิ่งได้นะครับผมมาเบิ่งมา สัมผัสนะครับผม ครับ ก็บ่มีสาระปานใดนะครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาเบิ่งรถซื่อๆนะครับผมมันบ่ อันนี้นะครับเปลี่ยนผมก็มารีวิวเป็นตัวใหญ่บ้างนะครับผมเพื่อ FC หลายคนมันอยากเห็นนะครับกล้องมั่วก็ขออภัยนำด้วยครับผม นะครับเพราะว่า ผมก็บ่ค่อยได้รีวิวรถใหญ่นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่ง75แรงนะครับผมคือคันนี้นะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับผมสวัสดีครับ